ใช่ค่ะ มันจะไม่เหมือนเซรามิก
มันเป็นหยัง มันลื่นบ่
มันสิดำ
อ๋อ มันสิดำ โอ้ แบบนี้ดีกว่า เอาแบบใด เอาแบบนี้บ่
ทางไหนคะ บ่มาเบิ่งนำฉันเลย
ลาวว่าให้มาเบิ่งนำเจ้า ลาวให้ข้อยมาเบิ่งนำเจ้า โกลูกนางลาวว่า 6,000 แบบใดที่เจ้าว่า อันนี้ก็เชื่อมคือกันนี่ เอาตัวนี้แหละ
เนาะ โอ้ จะได้สองอัน
น้ำ 5 ลิตรครับ ตัวนี้เลือกใส่น้ำได้ ฝั่งขวาใส่น้ำอยู่ 3 ลิตร ฝั่งซ้ายใส่น้ำอยู่ 4 ลิตร ก็คือคล้ายๆ กันครับ อันนี้ใส่น้ำ 3 ลิตร อันนี้ใส่น้ำ 4 ลิตร
อ๋อ โอเค
มันเลือกใส่น้ำ
โอเค โอเค
น้ำน้อยน้ำหลายได้
ระบบวอดดาว เป็นระบบน้ำ ตัวนี้
มาพี่น้อง เฮามาต่ออยู่โฮมโปรเนาะ ซื้อของกลับลาวกัน บ่ลง บ่ลง ไป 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 ทุกอย่างมีครบจบที่โฮมโปร
มาใหม่เลย
ทดลองน้ำได้
อันนี้ 639
อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นแบบกด แต่มันสิแข็งกว่าตัวนี้ค่ะ ความแตกต่าง อันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้ 639 เอาอันนี้สอง เอากี่อัน
สายมานำเด้ พวกสาย เอาอันน่ะ เอาแบบครบเลยหั่นนะ มีสายมีอีหยังพร้อม
ได้ค่ะ เอาเป็นสต็อปวาล์วสองทางใช่ไหมคะ
แบบไหน
อันนี้มันมีสายมีหยังให้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ มีอยู่แล้วแม่นบ่ โอเคจ้ะ
คือสต็อปวาล์วสองทาง
จ้ะ
ของชักโครกค่ะ อันนี้จะออกใช้ฉีดชำระ เอาตัวนี้ไปนำเลยค่ะ เป็นสแตนเลส
เอาแบบไหนดี
หรือว่าเอาแบบเงาเหมือนกัน เอาเงาดีกว่า
บ่ลง บ่ลง บ่ลง
ก็ได้ ใช่ค่ะ มันจะไม่เหมือนเซรามิก
มันเป็นหยัง มันลื่นบ่
มันสิดำ
อ๋อ มันสิดำ โอ้ แบบนี้ดีกว่า อันนี้ 16,000
เป็นเนื้อหยาบค่ะ มันบ่ได้
อ๋อแม่นๆอันนี้เป็นกระเบื้องเนาะ
เอาอันนี้ ม้วนนี้เอาอันนี้เอาตัวนี้แหละแล้วก็เอาตัวน้อย
อันนี้มันอยู่ในเซ็ตบ่จ๊ะนี่ กระจกอะ
ต้องซื้อกระจกต่างหากค่ะ
โอ้ซื้อกระจกต่างหาก
ถ้าเป็นเซตน่ะจะเป็นตัวนี้ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ค่ะตัวนี้กระจกไปนำ
อ๋อแบบนี้ค่ะคือเป็นเซตแม่นบ่
990จะได้กระจกไปด้วย
อ๋อ อ๋อ
ตัวนี้มันซื้อแยก
ซื้อแยกโอเค
ตัวนี้เนาะงามเนาะตัวนี้ก็อีกอันหนึ่งอ่ะอันนี้เป็นห้องนอน
อืม
อันนี้ห้องนอน
อันนี้ 6,900กระจกนี่ซื้อแยกแม่นบ่
แยก
คือบ่เอาแบบเป็นสุดเจ้
นี่แหละฮะ
น่ะ
นี่แหละเป็นอันนี้แหละ
ตัวนั้นเป็นสุด
แบบเป็น
นั่นเด้ เป็นสุดเลยอ่ะ
กระจกอันนี้เหรอ
อืม นี่พี่น้อง ซื้ออ่างล้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งสุดแล้วก็มีสุดนี่นำเนาะพี่น้อง สุดนี้ราคา5,990
รับน้ำ
ครับตัวนี้เป็นตัวสีเผิงมันครับอันนี้เป็นสายน้ำดีที่แถมให้
จ้า
แถมให้ในตัว ข้างในก็จะมีตัว พวกว่าวน้ำดี ว่าวน้ำเขาว่าวน้ำออกครับ สุขภัณฑ์ก็บ่มีหอยแตก สีฟ้ามันครับ
ซื้อจากโฮมโปรไปเลยเด้พี่น้อง อันนี้ราคา4,900เด้
นี่ครับ อันนี้ก็แถมเหมือนกันครับแถมสายน้ำดีคือกันครับ
ขอบคุณค่ะ
สายน้ำดี แถมอยู่ในตัว
อันนี้ก็อ่างล้างหน้าเด้อพี่น้องแล้วก็กระจกเนาะ เพิ่นให้เซ็ตของก่อน ยังตก
ฟังลง
เพราะว่าอ่างมันฝังลงอยู่แล้ว
แม่นครับ
ໜ້າຊິເຕັມແລ້ວອ້າຍ. <laughs> ໃຫ້ກໍເອົາ ບໍ່ໃຫ້ກໍຢ່ານະ. ເອົາ ຄືຂ້ອຍໄດ້ຍິນຕອນອັນນັ້ນບາງຢ່າງ. ລາຄາເທົ່າໃດ?
โปรโมชั่นค่ะ ก็คือกดรับสิทธิ์ในแอปโฮมการ์ด จะใช้ 2,000 คะแนนแลกส่วนลด
ມາ ມາ ໄປລຸງ. ໂອ້ໂຫ ໄປລຸງ ເຈົ້າໜ້າຈະໄປລຸງ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກະອອກມາຈາກໄທເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວຫຼ້າກະໄປທ່ຽວໄທ 2 ມື້ກັບ 3 ມື້ 3 ມື້ກັບ 2 ຄືນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ກະຂ້າມລາວແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ກະໄປເຄຍພາສີເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວຫຼ້າກະໄປຊື້ຂອງມາໃຫ້ເອື້ອຍເຕັມລົດເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ງານນີ້ກະໃຊ້ຄຳວ່າ ຂົນປະເທດໄທໄປຢູ່ທີ່ບ້ານສາວຫຼ້າ ໃຊ້ຄຳນີ້ເລີຍ. <laughs> ຂົນຂອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີແຕ່ສິນຄ້າໄທເອົາໄປໄວ້ຢູ່ເຮືອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເອື້ອຍສາວຫຼ້າເພິ່ນເນັ້ນຂອງໄທຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ກໍຄືຮອບທີສອງແລ້ວທີ່ເຂົາມາຊື້ຂອງເນາະ. ຮອບໜ້າກໍອາດຊິມີເລື້ອຍໆແຫຼະ ຈົນກວ່າເຮືອນເພິ່ນຊິແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ກະເໝົາລົດຂອງອ້າຍຄົນໄທຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເພິ່ນໄປສົ່ງຢູ່ເຮືອນຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງໄປເຄຍພາສີເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄ່າລົດຄ່າລາງກໍລວມພາສອກພາສີຢູ່ທີ່ 6,000 ເດີພີ່ນ້ອງ. ຄ່າລົດອ້າຍເພິ່ນນະ 4,000 ແລ້ວກະຄ່າພາສີນະ 2,000 ເນາະພີ່ນ້ອງ ລວມທັງດ່ານໄທດ່ານລາວເນາະ. ໄປເຈີກັນຢູ່ບ້ານເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິພາກັນເອົາລົງຈັ່ງໃດ ເພາະວ່າມີແຕ່ຂອງໜັກໆເດ້ພີ່ນ້ອງ. ພວກໂຖສຸຂະພັນອີ່ຫຍັງເປັນອ່າງລ້າງໜ້າພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ພໍ່ແພັດຕີ້ກັບນ້ອງເຂີຍກໍແຮ່ງບໍ່ຢູ່ເຮືອນຊ້ຳພີ່ນ້ອງจ๋າ. ຖ້າເບິ່ງວ່າເຮົາຊິໄປຈັ່ງໃດຕໍ່. ຊື້ມື້ນີ້ກໍຕີໄປວ່າ ຮອບສອງນະ 30,000 ກວ່າບາດ ຮອບແລກ 20,000 ກວ່າບາດ ກໍຕີໄປວ່າ 60,000 ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຮອບນີ້ກະ. ແຕ່ເອື້ອຍສາວຫຼ້າເພິ່ນເປັນຄົນມາຊື້ເອງເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍໃຫ້ສາວຫຼ້າເອົາກັບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາໄປເຈີກັນຢູ່ບ້ານເດີ. ໂອ້ຍ ຮອດເຮືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງຈ້າ ອ້າຍເພິ່ນລົນລົງຜູ້ດຽວເນາະ. ໂອ້ ແພັດຕີ້ມາແລ້ວ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ຄົບໄປແລ້ວ.
ຄົບໝົດແລ້ວຈ້າ ນີ້ ພວກໂຖສຸຂະພັນເນາະ ພວກກອກນ້ຳ ພວກອີ່ຫຍັງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາຍບາຍ ພິງພິງ ບາຍບາຍລຸງດູລູກ ບາຍບາຍ. ກັບແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໃຊ້ບໍລິການເພິ່ນສອງສາມເທື່ອແລ້ວ ຄືຊິໄດ້ໃຊ້ຕະຫຼອດແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທະບຽນລົດ. ໄປ ເຮົາມາເຄຍຂອງເຮົາພີ່ນ້ອງຈ້າ ບັດນີ້ ມາເຄຍຂອງເຮົາ ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວພໍ່ແພັດຕີ້ກັບນ້ອງເຂີຍມາແຕ່ນາກ່ອນ ໃຫ້ເພິ່ນເຄຍຂຶ້ນຂ້າງບົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອາຍະເລີຍ. ໂອ້ຍ ມາງຶດອັນນີ້ແໝ 2,000 ກວ່າບາດ 2,600 ເນີ້ຍ ອັນໜຶ່ງນີ້ ສຸດ. ພວກນີ້ບໍ່ໄດ້ຖືກໂດດນີ້ ມີແຕ່ແບບແພງໆ ເປັນຂ້ອຍນີ້ບໍ່ໄຫວດອກຂ້ອຍ. ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວໄປເບິ່ງກັນວ່າມັນຊິອອກມາແບບໃດ ໃຫ້ພໍ່ແພັດຕີ້ກັບໃຫ້ນ້ອງເຂີຍເກັບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກຳລັງຊິຂົນຂຶ້ນ. ໂອ້ຍ ຢ່າລົງມາ ຢ່າລົງມາ ມັນເປື້ອນ.
ຂອບເລີຍຕິ.
ໄອ້ນີ້ມັນຕິດເລີຍໃດ ມັນຕິດເລີຍໃດ.
ໄປ ໄປໃສ່ໄປກ່ອນ.
ຜົມລະ
ໂອ້ ຍັງໄງເນີ້ຍ
ມີລົດສີເຫ
ໂຕສວມ
ໂຕສວມ
ບໍ່
ອືຮຶ ຄຸນສວນ
ສີໜັກຕາຍ.
ໄດ້ຍິນ
ໄດ້ຍິນບໍ່ລະ?
ເອີ ໂອ້ຍ ລົມ ລົມ ລົມ.
ດຽວ ເສຍມັນມາກ່ອນ ບໍ່ມີບັງຄັບ.
ພວກເພິ່ນບໍ່ຢູ່ເດ້ຕອນເຂົາມາສົ່ງ.
ລະ
ຈ້າ ເອີ ອີ່ຫຼີແຫຼະ <laughs> ຂົນເຂົ້າໄປ.
ບາຍບາຍ.
ອັນນີ້ພະ
ສາທຸ
ສາທຸ
ມື້ນີ້ໄດ້ມາບັກຫຼາຍນະ ມື້ນີ້ນະ
ເຈີ ນີ້ ໄດ້ອີກຫຼາຍ. ຂົ້ວແລ້ວ ຂົ້ວຈິຫຼໍ່ແລ້ວ. ໄດ້ແລ້ວ ເອົ້າ.
ນີ້ນະ
ໂອ້
<laughs>
ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ມັນ. <laughs> ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ສາວຫຼ້າກະມາຮອດເຮືອນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼັງຈາກມາຈາກໄທແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍໄປກ່ຽວເຂົ້າພີ່ນ້ອງจ๋າ ໄປກ່ຽວເຂົ້າເສັດແລ້ວ ແລ້ວກໍມາເນາະ. ມາແລ້ວກໍໃຫ້ພໍ່ແພັດຕີ້ກັບນ້ອງເຂີຍຍົກຂອງຂຶ້ນເຮືອນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະຢ້ານຖືກຂະໂມຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. <laughs> ສຸດທ້າຍແລ້ວກະເສັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ພາລະກິດເຮົາຮອບນີ້ເນາະ ກໍໄດ້ທັງໝົດມີອ່າງລ້າງໜ້າສອງ ໂຖສ້ວມສອງ ແລ້ວກະພວກອຸປະກອນຕ່າງໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະເພາະມື້ນີ້ສາວຫຼ້າຖາມເອື້ອຍສາວຫຼ້າວ່າເບິດເທົ່າໃດ ເພິ່ນບອກວ່າເບິດໄປ 60,000 ກວ່າບາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄ່າລົດກະ 4,000 ຄ່າພາສີກະ 2,000 ລວມໄທລາວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຝັ່ງໄທນີ້ 500 ຝັ່ງລາວນີ້ 1,500 ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ການໄປທ່ຽວໄທຄັ້ງນີ້ກະຈົບດ້ວຍການໄປຊື້ຂອງຈາກໄທມາເກັບໄວ້ຢູ່ເຮືອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືຢ່າງ FC ເວົ້າຫັ້ນແຫຼະວ່າ ສາວຫຼ້າຍົກປະເທດໄທມາໄວ້ຢູ່ເຮືອນເນາະ ກະຊິປະມານນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ວ່າທຸກຢ່າງຢູ່ໃນເຮືອນກະຄືເນັ້ນຂອງໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກະຈົບຄລິບແລ້ວເດີ ມີໂອກາດສາວຫຼ້າກະຢາກເຂົ້າໄປທ່ຽວອີກເນາະ. ການເຂົ້າໄປທ່ຽວໄທຄັ້ງນີ້ບອກເລີຍວ່າແບບປະທັບໃຈຫຼາຍຢ່າງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກະໄດ້ໄປຫຼາຍຢ່າງນຳ. ດຽວສາວຫຼ້າຊິມານັ່ງຖ່າຍຄລິບເວົ້າໃຫ້ພີ່ນ້ອງຟັງເນາະວ່າ ສາວຫຼ້າໄດ້ໄປໃສແດ່ ແລ້ວກະປະທັບໃຈຫຍັງແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວຫຼ້າກະຊິຂໍຈົບຄລິບສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ຂໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມສາວຫຼ້າແດ່ເດີ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ.